รายการ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวทางพระราชดำริโดยศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า นำเสนอ เรื่องพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฐานะทรงเป็นพระบิดาแห่งเทคโนโลยีของไทย สืบเนื่องมาจากคณะรัฐมนตรี ได้มีมติเมื่อวันที่ 11 กันยายน 2544 ให้ความเห็นชอบให้วันที่ 19 ตุลาคมของทุกปีเป็นวันเทคโนโลยีของไทยเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฐานะทรงเป็นพระบิดาแห่งเทคโนโลยีของไทย โดยเริ่มดำเนินการในปี 2544 เป็นปีแรก และได้มอบหมายให้กระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมเป็นหน่วยงานหลักในการจัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติเพื่อให้พสกนิกรชาวไทยทั้งหลายได้รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านได้ทรงใช้เทคโนโลยีทรงคิดค้นเทคโนโลยีและทรงมีพระราชดำริต่างๆซึ่งใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือเพื่อช่วยพัฒนาประเทศยกระดับคุณภาพชีวิตราษฎรจนถึงเพื่อช่วยบรรเทาสาธารณภัยต่างๆเมื่อพุทธศักราช 2543 คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบถวายการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฐานะที่ทรงเป็นพระบิดาแห่งเทคโนโลยีของไทย โดยประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม พุทธศักราช 2543 พร้อมทั้งกำหนดให้วันที่ 19 ตุลาคมของทุกปีเป็นวันเทคโนโลยีของไทย ซึ่งเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงอำนวยการสาธิตฝนเทียมสูตรใหม่ครั้งแรกของโลกในการพัฒนาเพื่อให้ราษฎรมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงนำความรู้ทางสาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในทุกสาขาวิชามาใช้ในการพัฒนาทุกแขนง ทรงมุ่งให้เกิดการพัฒนาคนให้อยู่ได้ด้วยการพึ่งตนเองเป็นสำคัญ ทุกๆโครงการที่มีพระราชดำริและประทานให้แก่ประชาชน ล้วนมีวิธีดำเนินการได้ง่ายไม่ยุ่งยากซับซ้อนมีความสอดคล้องกับระบบนิเวศโดยรวมของธรรมชาติและสภาพสังคมของชุมชนนั้นๆไม่ทรงปิดกั้นเทคโนโลยีใหม่จากต่างประเทศแต่ทรงเน้นว่าจะต้องเลือกใช้เทคโนโลยีที่เป็นประโยชน์มาปรับปรุงใช้ได้ดี พอเหมาะกับสภาพและฐานะของประเทศ โดยเน้นที่ประสิทธิภาพประหยัดและการทุ่มแรงงาน พระองค์ทรงเป็นดุจประทีปชี้นำทางสว่างสู่ปวงประชา วิทยาการด้านเทคโนโลยีที่ทรงนำมาใช้ในการพัฒนานั้นมีหลายด้าน อาทิ ด้านการเกษตร ทรงเน้นเรื่องการค้นคว้าทดลอง วิจัยพันธุ์พืช พันธุ์สัตว์ชนิดต่างๆ ตลอดจนการศึกษาเกี่ยวกับแมลงศัตรูพืช การศึกษาสภาพของดิน และพัฒนาให้สามารถทำการเกษตรได้ ทั้งนี้เพื่อเผยแพร่แนะนำให้เกษตรกรนำไปปฏิบัติได้ด้วยราคาถูก และใช้เทคโนโลยีที่ง่ายๆไม่ซับซ้อน เกษตรกรสามารถพึ่งตนเองได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระราชดำริเสริมสร้างสิ่งที่ชาวบ้านชนบทขาดแคลนและต้องการ คือความรู้ในด้านเกษตรกรรม และการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ที่เหมาะสม ดังนั้นในพุทธศักราช 2525 จึงได้พระราชทานพระราชดำริให้ตั้งศูนย์การศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริขึ้นตามภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศ เพื่อให้ความรู้ราษฎรและสามารถนำไปปฏิบัติต่อได้ ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า โทรศัพท์ 073 340 469